พร้อมนะครับ คุณพิธาครับเป็นไงครับเดินสายภาคใต้ช่วงนี้นี่เราเราเช็คฐานเสียงคะแนนเสียงอะไรต่างๆเนี่ยเสียงตอบรับเป็นไงบ้าง
ครับ ครับ ครับเอ่อก็เป็นภูมิภาคที่เราต้องการที่จะปักธงสสเขตให้ได้นะครับตอนเป็นอดีตอนาคตใหม่เนี่ยเราได้เกือบทุกภาคยกเว้นทางภาคใต้แต่ในขณะเดียวกันเราก็มีสสบัญชีรายชื่อหลายคนนะครับอย่างที่อยู่ที่กระบี่ก็หนึ่งคนกรรมการบริหารพรรคก็คือคุณสมชายเนี่ยก็เป็นคนนครศรีธรรมราชก็ทำพื้นที่มาตลอดสี่ปีนะครับประกอบกับ คะแนนความนิยมที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ภาคใต้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่กระบี่ก็ดีนะครับที่สตูลก็ดีสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ดีเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เป็นเรียกว่าพื้นที่จังหวัดวัยรุ่นนะครับเป็นจังหวัดวัยรุ่นที่อายุต่ำกว่าสี่สิบมากกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนมาใช้สิทธิ์ในครั้งนี้นะครับที่กระบี่นี่ สามแสนห้าหมื่น นะครับประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น หนึ่งแสนเก้าหมื่น ที่อายุต่ำกว่าสี่สิบตั้งแต่อายุสิบแปดจนกระทั่งถึงยี่สิบห้าก็กลุ่มหนึ่งนะครับอันนี้ ห้าหมื่น เสียงนะครับแล้วก็ยี่สิบสองถึงสี่สิบรุ่นผมเนี่ยก็อีกประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น คะแนนรวมกันก็ประมาณ หนึ่งแสนหกแสนเจ็ดหมื่น เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็มั่นใจว่าถ้า พี่น้องชาวกระบี่ ไม่นอนหลับทับสิทธิ์แล้วออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆนะครับโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ก็จะทำให้พรรคก้าวไกลที่เรามีนโยบายเกี่ยวกับการศึกษาที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวที่ค่อนข้างจะชัดเจนนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการทลายทุนผูกขาดอย่างสุราก้าวหน้าอย่างที่เมื่อกี้มียี่ห้อของคนกระบี่มาพูดคุยก็น่าจะตอบโจทย์นะครับความต้องการของวัยรุ่นของคนรุ่นใหม่ที่อยู่ในกระบี่ได้เป็นอย่างดีนะครับก็มั่นใจว่าจะสามารถที่จะได้ทั้งคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าที่จะทำให้คนกระบี่เนี่ยรู้สึกว่าเป็นมีความเป็นไปได้ในการที่จะปักธงสีส้มในพื้นที่นี้ครับ
ภาคใต้นี่ส่งว่าที่ผู้สมัครทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ระบบเขต
เอ่อตอนนี้ทั้งประเทศเลยเนาะทั้งประเทศเลยมันสี่ร้อยกว่าสี่ร้อยเขตนะครับตอนนี้น่าจะสักสามร้อยแปดสิบมีถอนตัวบ้างนะครับมีเสียชีวิตที่แพร่บ้างอะไรนี้ก็อาจจะยังไม่ไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็คิดว่ามาเป็นที่หนึ่งที่สองถ้าตามดูในตัวเลขกกตในเรื่องของความพร้อมนะครับแต่อย่างที่กระบี่ก็อย่างที่เห็นตอนนี้ครับก็ครบทั้งสาม สามคนสามเขตมีอดีตข้าราชการกระทรวงต่างประเทศนะครับมีคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแล้วก็มีคนที่เป็นทนายแล้วก็เป็น เกษตรกรที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับที่ต่อสู้ไม่ใช่ดูแลต่อสู้เรื่องเกี่ยวกับยางพาราเรื่องเกี่ยวกับปาล์มมาโดยตลอดที่มาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะน่าจะครบวงจรของของปัญหาแล้วก็ความท้าทายแล้วก็โอกาสของของจังหวัดกระบี่แน่นอนนะครับเป็นสามคนรุ่นใหม่ที่ที่พร้อมที่จะ ทำงานนะครับพื้นที่ดีสภาเด่นแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาให้กับคนกระบี่ได้ครับ
ปัญหาหลักๆของภาคใต้เลยเท่าที่ฟังมาเนี่ย ที่เราจะเอาไปเป็นนโยบายของพรรคได้เนี่ย มีเรื่องอะไรบ้าง
สี่เสานะครับสี่เสาที่เป็นปัญหาหลักก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ การท่องเที่ยวอย่างเช่นที่นครศรีธรรมราชเนี่ยกลับมาแค่หนึ่งในสามของกระบี่นี่กลับมาแค่หนึ่งในสิบนะครับถ้าดูจากตัวเลขมาเพราะฉะนั้นการฟื้นฟูเนี่ยหายไปเยอะนะครับ อันที่สองก็คงเป็นเรื่องประมงนะครับที่มีปัญหามาจากการใช้อำนาจนิยม แล้วก็การส่งออกไปทางยุโรปที่ใช้ว่ากฎหมายว่า ไอ ยู ยู นะครับอันที่สามก็คงเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับราคาพืชอุตสาหกรรม อย่างเช่นยางพาราแล้วก็ปาล์มซึ่งเป็นพืชที่เข้าสู่อุตสาหกรรมทั้งนั้นนะครับในเมื่อเศรษฐกิจโลกตอนนี้ชะลอตัวลงเยอะพอสมควรน่าจะชะลอตัวหนึ่งในรอบ สี่สิบ ปีเลยทีเดียวนะครับทำให้อัตราความต้องการการใช้ยางใช้ปาล์มเนี่ยน้อยลงนะครับก็ต้องแก้ปัญหาให้เกิดอุตสาหกรรมพวกนี้ในการใช้ในในประเทศให้ มากขึ้นนะครับอันสุดท้ายก็คงเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสาธารณสุข ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็มีการเปิดตัว นโยบายสาธารณสุขเมื่อเช้าที่ โรงพยาบาลเขาพนมกระบี่นะครับที่เราเคยมาช่วยในเรื่องของตัวคัดกรองสารที่มาจากน้ำมูกอะไรก็ดีตอนช่วงโควิดนะครับก็เห็นได้ชัดว่า แพทย์แล้วก็พยาบาลเนี่ยไม่พอนะครับแล้วก็ต้องทำงานหนักมากครับ หนึ่งอาทิตย์ร้อยชั่วโมงก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงาน แล้วก็สิทธิของพี่น้องของแรงงานของพี่น้องพยาบาลเนี่ยต้องได้รับการแก้ปัญหาเมื่อเช้าก็เราก็แถลงนโยบายไปแล้วครับว่าเราต้องการที่จะกระจายหมอออกยังไงลดความเหลื่อมล้ำยังไงลดชั่วโมงการทำงานลงยังไงประมาณนั้นครับสี่เสาที่เป็นปัญหาหลักของพี่น้องชาวชาวใต้ครับ